ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้เรามาขึ้นเขานะคะ ขึ้นเขามาหาเก็บเห็ด ขอให้หมานหมานเนี่ยเด้อ เห็ดเด้อ มีเห็ดอะไรบ้างเนาะ เราจะขึ้นเขาลูกนู้นน่ะเนาะ ไปหาเก็บเห็ดกัน อ้าว มาถึงก็เจอแล้ว เห็ดอะไรนี่ นี่เห็ดแดง เห็ดแดง คงจะกินไม่ได้เนาะ เลาะเลาะไป ป่าพวกนี้เนาะ เราเคยมาหาเห็ดที่ภูกระโล้นนะคะ เขากระโล้น มากับเพื่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนหายไปไหนหมดแล้ว แถวแถวนี้แหละเราเคยหาเห็ด เคยเก็บเห็ดกันไป ขอให้หมันๆหน่อยเด้อ มากับเพื่อนกับเพื่อนก็หายหมดแล้ว เพราะว่าเราไปเก็บเห็ดนี่เราจะไม่ได้ไปขึ้นเขาแล้วก็ไป ไม่ได้ไปด้วยกัน เราก็เลาะหาไปเรื่อยๆ ดูว่าจะเจอเห็ดอะไรบ้างเนาะ หาเห็ดมันก็นี่แหละ ไปตามป่าตามเขา ตามใจตัวเองตอนที่เราเคยหา ที่เราเคยเอาเนาะ คงจะไม่หมานแล้วฝั่งทางนี้ ไปฝั่งทางโน้น หาเห็ด เห็ดอะไรก็เอาได้วันนี้นะ มันมีแต่เห็ดอะไรเนาะ เห็ดกินไม่ได้ทั้งนั้นเลย ไปหามองที่เราเคยเอา ก็ไปเรื่อยๆนะ อันนี้เห็ดอะไร เห็ดอะไรนอเนี่ย โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว อืม เจอเห็ดละโงกแล้ว เอฟ ซี เอ้ย มันอยู่ในป่าเพก อยู่ในป่าเพก ป่าเพก โอ้ เอากระตามาใส่ก่อน ตรงไหนนอเนี่ย โอ้ มันอยู่ในป่าแท้ ที่อยู่ในป่าลึกแท้เนี่ย ว้ายเจอแล้ว อยู่ในป่าลึกแท้เนี่ย กี่ดอก อืม นี่ เจอเห็ดละโงกแล้ว เอฟ ซี เอ้ย เก็บใส่กระตา อืมเห็ดมันจะเป็นแบบนี้ อยู่ในป่าลึกแบบนี้แหละ เอาเก็บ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 เดี๋ยว คนอื่นมาเนาะ อยู่ในป่าลึกแท้เห็ดเลยนะ มันหมานแล้วได้แกงแล้วล่ะ แล้วก็ต้องเอา เอาไปทั้งนี้แหละ เอาดินออกก่อน คงจะได้เยอะอยู่เนาะวันนี้เพราะ ขึ้นมาก็เจอเห็ดแล้ว ขึ้นมาในเขาก็เจอเห็ดแล้ว ก็เอา เอาเชื้อมันไว้ เพราะว่าปี มันออกคราวหน้าก็จะได้อีก ประมาณกี่ดอกเนาะ ขึ้นเขาก็มันๆเลย เจอเห็ดละโงกหมู่หนึ่ง เออ หนึ่งหมู่นี้ก็กี่ดอกเนาะ เห็ดชนิดนี้กินได้นะคะเห็ดละโงก ละโงกทั้งนั้นเลย โอ้ยยังไม่ได้แต่ง ตัวก็ได้เห็ดแล้ว นี่เจอหมู่หนึ่งพอดี โอ้ได้แล้วได้แล้วมันมันแล้ว